สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นสนุกกันนะคะ ด้วยกล่องแสนสนุกธีม Garden Kits ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในเราจะมีอะไรบ้าง เราจะสนุกไปพร้อมๆกันค่ะ ว้าว คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆเนี่ยลองดูของตัวเองเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะสำหรับทดลองทำแป้งโดให้เด็กๆนะคะ ได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ในถุงกระดาษแบบนี้ค่ะ จะมีอะไรอยู่นะ นี่ค่ะ เป็นน้ำมันสำหรับเด็กนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ ที่ทำจากสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับเด็กๆแน่นอนค่ะ คุณครูมีให้ถึง สาม สีด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ตวงค่ะ นั่นก็คือนี่เลย ช้อนสำหรับตวงนะคะ เวลาที่เราจะทำแป้งโดนั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการเล่นแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูใบเฟิร์นจะพาน้องๆเล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ก็จะมีนะคะกระถางนั่นเอง ทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดทำสวนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ขุดเจาะตักกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ อันนี้ไฮไลท์ของเราค่ะ ก็คือดอกไม้นะคะ ที่เราจะเอาไว้ปลูกนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีภาพนะคะ ที่จะเป็นเกมให้เด็กๆได้ฝึกปลูกต้นไม้นะคะ แปลงร่างเป็นชาวสวนตัวจิ๋วค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ แผ่นภาพที่คุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆเล่นอีกสองแผ่นด้วยกันค่ะ ความสนุกรออยู่ไม่ไกลนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มากันที่อย่างแรกเลยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทดลองทำแป้งโดด้วยตัวเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆไปหาถ้วยนะคะสำหรับผสมแป้งโดนะคะ อย่างที่สองก็คือถาดค่ะสำหรับปั้นนะคะ ให้แป้งโดเนี่ยเป็นก้อนที่เหมาะกับการเล่นของเราค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะก็คือน้ำร้อนค่ะ อันนี้เด็กๆต้องระวังนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดนึงเนาะในการหาน้ำร้อนมาให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเปิดนะคะ แป้งกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆในกล่องเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆเปิดนะคะ อันนี้เนี่ยมันมีความปิดสนิทมากเลยนะคะ เวลาจะแกะนะ คุณพ่อคุณแม่ดึงขอบนอกลงนะคะ แล้วก็ค่อยดึงฝาด้านในขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะก็จะเปิดได้ง่ายเนาะ อ่า เปิดทั้งสามกระปุกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะในแต่ละกระปุกนะคะ คุณครูจะมีเลขติดไว้ให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะใส่เลขไหนกันก่อนเนาะ ก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะ เราจะแกะนะคะ ช้อนตวงออกมาก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการตักนะคะ ได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้ช้อนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เขียนว่า สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะ อ่า เราจะตักน้ำร้อนนะคะ ทั้งหมด สาม ช้อนค่ะ เด็กๆนะคะ ค่อยๆตักนะ ระวังร้อนด้วยนะคะ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาที่กระปุกที่หนึ่งนะคะ เราจะหยิบช้อนนะคะ ที่มีขนาด สองจุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตักขึ้นมา หนึ่ง ช้อนค่ะ เด็กๆนะคะ ลองตวงแล้วก็วัดให้ดีนะคะ ว่า หนึ่ง ช้อนประมาณไหน ใส่ไปเลยค่ะ คนเลยนะคะ ให้ละลายเลย ต่อมานะคะ เด็กๆ เรานะคะจะใช้นี่ค่ะ ช้อนที่มีขนาด เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ตักในกระปุกที่สองนะคะ มาใส่ หนึ่ง ช้อนค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้ละลายเลยค่ะ เด็กๆ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอเค ของคุณครูละลายแล้วค่ะ ต่อมานะคะ นี่ค่ะ น้ำมันสำหรับเด็กค่ะ เราจะใส่ไปนะคะ สองจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ เด็กๆดูเลขตรงช้อนได้เลยนะ นี่ค่ะ หนึ่ง ช้อนนะคะ ใส่ไปเลย อ่า ต่อมานะคะ เราจะใช้ช้อนที่เล็กที่สุดค่ะ ใส่สีนะคะ เริ่มจากสีอะไรก่อนดีนะ นี่ค่ะ สีแดงเนาะ เด็กๆคิดว่าสีแดงเนี่ยทำมาจากผลไม้อะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ผลไม้อะไรที่มีสีแดงบ้างนะ อันนี้นะคะมาจากบีทรูทนั่นเองค่ะ ก็เลยได้ผลเป็นสีแดงค่ะ มาเราจะใส่กันไปนะคะ หนึ่ง ช้อนนะคะ โอ้ได้กลายเป็นสีแดงแล้วค่ะเด็กๆของเด็กๆได้เหมือนคุณครูไหมคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอเคเลยทีนี้นะคะเราจะกลับมาที่ช้อนขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะอันนี้นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะเราจะตักนะคะในกระปุกที่สามของเรากระปุกใหญ่ที่สุดทั้งหมดสามช้อนค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สามค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆมาหยิบช้อนนะคะที่มีขนาด เจ็ดจุดห้ามิลลิลิตร นะคะแล้วใส่ไปอีกสามช้อนค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆทีนี้เราจะคนผสมกันค่ะเด็กๆคนเลยให้เข้ากันนะคะมันจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วก็กลายเป็นแป้งโดของเราค่ะตอนแรกๆเนี่ยยังจะไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหมคะเราก็คนนะคะให้เข้ากันอย่างดีเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมานวดกันค่ะนี่เด็กๆใช้ช้อนเนี่ยกดๆด้วยนะคะเนื้อทุกอย่างจะได้เข้ากันเนาะ โอเคของคุณครูเนี่ยก็ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมานวดกันนะ อ่าคุณครูจะเทออกมานวดนะคะเนี่ยเด็กๆเวลาที่เด็กๆนวดนะเราจะได้เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือด้วยค่ะ ว้าว นี่ค่ะเอาออกมานะให้หมดเลยนะคะเด็กๆกวาดออกมาให้หมดเนาะ โอเค มาค่ะเราจะเอามานวดกันนะคะในถาดรองนวดของเรานั่นเอง เด็กๆนะคะกดๆแล้วก็นวดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะจะต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะกว่าทุกอย่างจะผสมกันดีแล้วก็พร้อมเป็นแป้งโดให้เราเล่นค่ะได้ไหมเอ่ยของเด็กๆเป็นยังไงบ้างโอ้โหดูของคุณครูสิใกล้จะได้แล้วแต่ว่าเราต้องนวดขยำค่ะเด็กๆออกกำลังกล้ามเนื้อมือนะคะขยำเลย โอ้ยของคุณครูจะได้แล้วค่ะ ได้แล้วหนึ่งก้อนนี่ค่ะ เด็กๆได้เลยยังคะดูสิคะกลายเป็นแป้งโดสีชมพูนะคะน่าเล่นมากเลยเห็นไหมคะถ้าเกิดว่า ของน้องๆนะคะหรือว่าเด็กๆคนไหนเนี่ยมันยังติดมืออยู่นะเด็กๆสามารถใส่แป้งในกระปุกที่สามลงไปเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันหายติดมือของเราเนาะนวดจะได้เป็นก้อนไม่ติดมือแบบนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำสีต่อไปกันเลยนะคะเราจะทำทั้งหมดสามสีค่ะ สีที่สองนะคะ เราทำแบบเดิมเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้คุณครูจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆว่าผักผลไม้อะไรที่มีสีเหลืองบ้างคะ ลองตอบกันมาดูค่ะ อันนี้นะคะทำมาจากฟักทองค่ะ ที่มีสีเหลืองนั่นเอง มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จำได้ไหมคะเด็กๆ เราจะไปอย่างไวที่สุดค่ะ ทำไปพร้อมกันเลย
ใช้ช้อน สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตักน้ำร้อนทั้งหมด สาม ช้อนค่ะ จากนั้นนะคะใช้ช้อน เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตักส่วนประกอบในกระปุกที่สอง และช้อน สองจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ตักส่วนประกอบในกระปุกที่หนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเติมสีนะคะ ครั้งนี้คุณครูใส่สีเยอะขึ้นนะคะ เป็นสีใส่ช้อน สองจุดห้า มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง ช้อนค่ะ และเติมน้ำมันสำหรับเด็กลงไปอีก หนึ่ง ช้อนนะคะ
ถ้าเด็กๆนะคะ อยากได้สีที่เข้มขึ้น เด็กๆสามารถใส่เพิ่มกว่าหนึ่งช้อนได้นะ อ่ะ สมมติคุณครูจะลองใส่เพิ่มนะคะ ได้ตามใจที่เด็กๆชอบเลยนะ
จากนั้นนะคะใช้ช้อนขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ตักส่วนประกอบในกระปุกที่สามทั้งหมด สาม ช้อน และใช้ช้อน เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ตักอีกทั้งหมด สาม ช้อนรวมเป็น หก ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเป็นก้อนเดียวกันค่ะเด็กๆ
เราจะเอามานวดกันนะคะ กวาดออกมาให้หมดเลย ว้าว มาแล้วค่ะ เด็กๆก็นวดนวดนวดเลยนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีมันจะเซ็ตตัวดีเลย นี่คุณครูเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ได้สีเหลืองออกมาแล้วค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ สีที่สาม เราเหลือสีอะไรอีกหนึ่งสีคะ นี่ สีน้ำเงินนั่นเอง เด็กๆคิดว่าสีน้ำเงินทำมาจากอะไรคะ คุณครูเฉลยให้นะคะ ก็คือมาจากสีดอกอัญชันค่ะ ใครอยากรู้ว่าดอกอัญชันเป็นยังไงอย่าลืมไปหาดูนะคะ สีที่สามนะคะ เด็กๆเราจะทำแบบเดิมเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมนะ เราลองมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรานะคะจะใส่นะคะกระปุกที่หนึ่งนะคะ หนึ่งช้อน สองจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ช้อนใหญ่ สาม ช้อนค่ะ ใส่นะคะกระปุกที่สองนะคะ ด้วย เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ใส่นะคะน้ำมันสำหรับเด็กนะคะ สองจุดห้า มิลลิลิตร แล้วก็สีน้ำเงิน สองจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ช้อนใหญ่นะคะ ตวงแป้งค่ะ สาม ช้อน แล้วก็มาหยิบช้อน เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร อีก สาม ช้อน แล้วคนผสมกันแล้วนวดเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะเด็กๆทำเลย มาค่ะ ในที่สุดเราก็ทำแป้งโดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ที่พวกหนูพยายามได้ดีมากเลย ต่อไปนะคะเราจะมาแปลงร่างเป็นชาวสวนกันค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเรามีอุปกรณ์สำหรับทำสวนแล้วเนาะ แล้วคุณครูก็จะมีการ์ดให้เด็กๆนะคะ ทั้งหมด สาม ใบแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มปลูกต้นไม้กันเลยดีกว่า เด็กๆอยากได้อันไหนก่อนคะ อ่า นี่ค่ะ คุณครูจะลองปลูกต้นทานตะวันก่อนเลยนะคะ เราลองดูนะในกระถางเป็นดินน้ำมันสีอะไรนะคะ เด็กๆเลือกตามเลยค่ะ เริ่มเลย โอเค แล้วก็เป็นต้นทานตะวันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็ปลูกให้เหมือนกันเลยเนาะ ว้าว คุณครูได้แล้วหนึ่งต้นที่เหมือนกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆปลูกต้นไม้กันได้แล้วใช่ไหมคะ ของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสามต้นแล้วค่ะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเราจะไปเล่นอันอื่นต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเราจะมาระบายสีกันค่ะ โดยที่สีของเรานะคะ ก็คือแป้งโดนั่นเอง เราจะใช้แป้งโดในการระบายสีค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก้อนเมฆสีอะไรดีคะ นี่ค่ะ เรามีสีน้ำเงินออกมาเนาะ เราจะใช้สีน้ำเงินนะคะ ในการทำก้อนเมฆค่ะ มาเด็กๆทำไปพร้อมกันเลย แปะไปเลยค่ะ ใช้นิ้วนะคะ จิ้มจิ้มกดกดนะคะ ให้อยู่ในกรอบนะ ตั้งใจกันมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ต่อไปนะคะ เห็นตรงพระอาทิตย์ไหมคะ เด็กๆอยากใช้สีอะไรดีนะ เรามีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีแดงด้วย เดี๋ยวเราลองเอามาผสมกันดีไหมคะว่ามันจะกลายเป็นสีอะไร เด็กๆนะคะ ต้องใช้มือนวดให้เข้ากันเลยนะ ดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า ผสมกันแล้วค่ะ คุณครูนวดจนกลายเป็นสีชมพูอมส้มนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมกันค่ะ ระบายเลยเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆระบายสีกันเสร็จหรือยังคะ ของคุณครูเสร็จแล้วนะ
Wow.
เดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แผ่นต่อไปก็คือดอกไม้นั่นเอง แต่อันนี้เนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปลองหาใบไม้แล้วก็ดอกไม้รอบๆบ้าน มาตกแต่งร่วมด้วยได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้แป้งโดในการระบายสีก่อนนะคะ เด็กๆเลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลย เด็กๆคะ เด็กๆมีใบไม้รอบๆตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าที่บ้านของเด็กๆนะคะ มีใบไม้แล้วก็ดอกไม้เนี่ย เด็กๆสามารถเอามาตกแต่งได้เลยนะ ก็จะทำให้กลายเป็นดอกไม้ที่เสมือนจริงนะคะ นี่คุณครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมวันนี้ ที่เหลือนะคะ อุปกรณ์ที่เหลือที่เราสามารถนำไปทำแป้งโดได้เนี่ย เด็กๆสามารถนำไปทำวันหลังได้นะ แล้วก็ผสมสีกันได้ค่ะ เพราะว่าอย่างสีแดง ผสมกับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสี ส้มค่ะ สีนะคะ น้ำเงินนะคะ ผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสี ม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆเนี่ยกลายเป็นทดลองนักทดลองนะคะ ทางวิทยาศาสตร์ผสมเองได้ที่บ้านเลยนะคะ ส่วนแป้งโดนะคะที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กๆก็สามารถนำไปเล่นปั้นเป็นตัวนู้นตัวนี้ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะเก็บไว้เล่นในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปนะคะ เราจะนำมาใส่นะคะกระปุกนะคะ แบบนี้เลยที่มีฝาปิดนะคะ แล้วเด็กๆก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำออกมาทิ้งไว้ให้หายเย็นแล้วก็เล่นต่อได้เลยค่ะ แบบนี้เนี่ยเด็กๆจะเก็บไว้เล่นได้นานเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลย เด็กๆได้เสริมพัฒนาการได้อย่างดีเลย แล้วก็เป็นเด็กๆที่เก่งมาก มีความพยายามที่จะเล่นของเล่นแล้วก็ประดิษฐ์ได้ดีมากเลยค่ะ ทำออกมาเป็นผลงานได้เลย วันนี้นะคะ คุณครูใบเฟิร์นก็ภูมิใจกับเด็กๆมากเลยค่ะ คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ